ตระกูลทำซ้ำลอกเลียนแบบ Copy replica แล้ว replica เปลี่ยนหน้าตาไปเป็น replicate duplicate simulate emulate mimic ให้ดูจากรากศัพท์เกือบทุกคำลงท้ายด้วย ate ate ทำหน้าที่เป็น noun หรือเป็น verb
เป็น verb ครับ
เก่งมาก แล้วแปลว่าอะไรนะจ๊ะ
กินครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่จำว่ามันเป็น verb แต่มันไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ate
<laughs>
เป็น suffix ไป add อยู่หลังคำไหนก็ตามนะ มันจะแปลว่า to make หรือทำให้ ลองดู แล้วมันจะง่ายขึ้น re อะค่ะ เจอเมื่อไหร่แปลว่าอะไรนะลูก
รีแบบซ้ำๆอะครับ
ใช่ไหมก็คืออีกครั้งอีกรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรวมกัน
ใช่ครับ
replicate ก็เลยแปลว่า
ทำอีกรอบ
เออ เห็นไหมพี่วงเล็บไว้ให้ทำอีกรอบทำอีกรอบก็อะไร ก็ทำซ้ำเห็นไหมก็ลอกเลียนแบบคำว่า do เจอเมื่อไหร่แปลว่าอะไร ต่อไปนี้นะ ถ้าเจอ do ท่องเข้าหมวดนี้เลยค่ะ ทวายใบไดดูสี่ตัวนี้แปลเหมือนกันค่ะทวายใบได
T W I น่าจะสองครับ
ใช่ bi ก็สอง di ก็สอง do ก็สอง
Bicep
เออ bicep ใช่ไหม di
ครับ
คือ divide อย่างเงี้ย duo ก็คือแบบ duo ก็จะแปลว่าสองทั้งหมดนะเฮ้ยเลิศงั้นรวมกันซิ duplicate เลยแปลว่าทำให้มันเป็นสองอัน
สองอันครับ
เห็นไหมก็ทำซ้ำมีอีก simulate ค่ะ sim เจอเมื่อไหร่แปลว่า sim เปลี่ยนหน้าตาไปเป็น sim ก็ได้ syn ก็ได้ เกมซิมรู้ไหมคะว่า
Sim- Simulate เหรอครับ
เฮ้ย ใช่ อันนี้ไง simulate simulation ไง เกม
อ๋อ
ย่อมาจาก simulation sim
ครับ
อะไร
อ๋อ Simulation คือเลียนแบบ
Yes เพราะทุกอันอะแปลว่า same มือ
อ๋อ
ฉะนั้น simulate เลยแปลว่าทำให้เหมือนกัน มันก็เลยแปลว่าทำซ้ำเลียนแบบ
ครับ
มันมีที่มานะยังไม่หมดอีก emulate ค่ะ e กับ x เจอเมื่อไหร่แปลว่า
ออกอะ <laughs>
ate แปลว่าทำให้ e แปลว่าออก emulate เลยแปลว่า
ทำให้ออก
ทำให้มันออกมาอีกหนึ่งอัน
ครับ
มันก็เลยแปลว่าทำซ้ำเลียนแบบดีๆ ทั้งหมดนี่คือที่มาที่ไปของคำว่าทำซ้ำลอกเลียนแบบ